Lazada 11.11 ครับผมบอกเลยว่าอยู่ข้างคนถูกถูกกว่าแน่นอนครับ Lazada 11.11 นะครับผมมีคูปองส่วนลดสูงสุด 10,000 บาทครับผมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและแน่นอนนะครับว่าการันตีความถูกครับ
ตอบโจทย์พีเหมือนกันเป็นสายช็อป
ใช่ครับ ก็ช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ช้อปปิ้ง Lazada ตลอดครับผม ปีนี้แคมเปญใหญ่สุดของ Lazada เลย 11.11 นะครับผมก็อยากฝากทุกคนให้ไปช็อปกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ แล้วก็ส่วนลดเยอะจริง ๆ ครับผม ถูกกว่าอยู่ข้างคนถูกแน่นอน
สำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมวันนี้
ใช้พลังแค่ไหน
ใช้พลังหมดแล้วพี่
<laughs>
เสียงแหบแล้ว
อาตอนแรกคิดว่าจะขนาดนี้ไหมคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ คิดว่าจะแบบโอเคใสๆแบ๊วๆพอเจอของจริงก็คือทุกคนก็คือเอาเป็นเอาตายกัน
อา
อ่
มาก
อา
า
แต่ไม่ครับ
เขาใช้หลายศาสตร์มากเมื่อสักครู่
หลายศาสตร์มากคิดแทบไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะเป็นลม
จริงๆเรามีอะไรจะบอกถึงหัวหน้าทีมฝั่งนู้นไหมที่เขายกมาทั้งคณะมาเลยคณะวิทยาศาสตร์คณะ
เริ่มปวดหัว
อาเขามีสูตรเศรษฐศาสตร์ด้วยนะเมื่อกี้เขา
ก็คือต้องยอมใจเขา เขาไปทำแบบว่าสคริปต์แยกมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ทำสคริปต์ตัวเองนะ ที่เขาอ่านเนี่ยก็คือสคริปต์แยกที่เขาเขียนมาเอง
ในมือถือ อา
เออ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ fair game เจอกันงานหน้าเจอพี่เต
อะฮะ อาลูกทีมเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เออ ตอนก่อนที่จะเริ่มอภิปรายเรากังวลคนไหนสุด
ไม่กังวลไม่กังวล แต่ว่ารู้สึกว่า คือตอนแรกเนี่ยมั่นใจว่าทีมเรามาเพื่อแบบมาเพื่อชนะแน่นอน
อา
เออ
พี่เกดไม่ได้มาเล่น
อา
เออ สรุปแล้วพี่เกดไปไหนแล้ว
ๆ พี่เกดเหนื่อยแล้ว <laughs> สรุปก็คือโอเค แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราชนะใจทุกๆคนแน่นอน
อ
เออแล้วอ
เออ
า
ย่างทีมนู้นก่อนที่จะอภิปรายเรากังวลใครนอกจากพี่เตแล้ว
เรากังวลใครจะน่าจะเป็นแบบว่าพิมวสุ
เพราะว่า
อา
เพราะว่าน้องพิมวสุแบบค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กที่สุดแล้วก็ active ที่สุด
อ่า
อา
แต่ว่าเห็นแล้วก็เฉยๆอ่ะ
อากังวลเอเอไหมคะ
เออ
เอเหรอครับเป็นกำลังใจให้เอเสมอ
อา <laughs>
พี่พี support เอเสมอ
เออ
อาได้ร่วมงานกับน้องๆ BUS เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมงานน้องๆ BUS หลาย ๆ งานแล้วครับผมก็พอมาวันนี้กับ
ค่ะ
Lazada 11.11 ด้วยก็รู้สึกว่าสนุกมาก ๆ ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนอาจจะไม่มีใครได้เห็นกันหมายความว่าไม่เคยมีใครแบบเห็นมาก่อนที่เรามานั่งดีเบตกันอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมาก ๆ ครับผมแล้วก็
เหมือนพี่ยงส่งมาให้เรา train นะ
อะไรนะ
ส่วนพี่ยงส่งมาให้เรา train
ก็ส่งมาให้เรา train
พี่ยงส่งมาให้เรา train
เออ
บอกเลยว่า เองต้องไปฝึกอีกเยอะค่ะพี่ยง
หมายถึงพี่ยงหรือน้องหมายถึง
ดู
หมายถึงหนูต้องไปฝึกอีกเยอะ
อา
เออ
ได้เดี๋ยวพี่จะรับดูแลมาคริสให้เป็นพิเศษพี่โย
อา ยังคงน่าเอ็นดูเสมอ
น่าเอ็นดูเสมอครับก็รักน้องแบบรักน้องเท่ากันทุกคน
อาแต่
แต่อาจจะสนิทกับมาร์กไงช่วงหลังๆมีโอกาสได้เจอกันแบบว่าคุยกันเยอะครับผม
อะฮะ
น้องขุนพลพี่ก็รัก
อ่า
น้องไทยพี่ก็รัก
อ่า
น้องเน็กพี่ก็รัก
โอ้โหหลายคนนะ
อีกนิดจะหมดจะครบแล้วพีพีเออ
เกือบครบแล้ว12คน
จริงๆดูแลยากไหมกับน้องๆ12คน
เออ
น่ารักมากครับน่ารักมากไม่ดูแลยากเลยแบบไม่มีใครดื้อเลยไม่ดื้อเลย
อ่า ไม่ดื้อเลย
ปวดหัวมะปวดหัวมะ
ไม่ปวดหัวเลย
เอ อ
อ่า
แบบทุกคนแบบน่ารัก
เออ
เป็นกันเอง
อ่า
เออ
น่ารักครับน่ารัก
อันนี้คือ จากใจเลย
จากใจน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ดูหน้าก็รู้แล้วจริงใจจะตายไปอ่ะ
น้องนั้น ไม่กังวลเลย
อ่า
เออ อยากจะไปทำกิจกรรมวันหนึ่งกับพวกเขา12คนเนี่ยมาพร้อมๆกันนะ
อ่า
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบสนุกดีครับได้อยู่กับน้องๆได้รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบได้ย้อนวัยไปอีกครั้ง
อ่า อ่าทำหน้าที่พี่เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย
เออ
ทำให้พี่เลี้ยงน่ารักครับ
ใช่ไหม
คิดว่าใครเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
ใครเลี้ยงง่ายสุดล่ะครับ น่าจะเป็นน้องเอ
อ่า
น้องเอน่าจะเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
เพราะว่าน้องเอแบบว่า อะไรก็ได้ครับพี่
อ่า
อืม
ถามอะไรก็ครับ
อ่
อ่า
แบบเอชอบไหมครับ
า
ไม่ชอบหรอครับ
อ่า
อ่า
<laughs> ดูเหมือนเรากลัวๆเก่ง
ครับอย่างเดียว ครับอย่างเดียวครับผม
อ่าแสบ
ๆอ่ะแล้วใครยากสุด
แสบสุดนะฮะ
น่าจะน้องมาร์ค
อ่า
มาร์คตื่นหน่อย
อ่า
มาร์คชอบไหม
อืม
หลับ
ไหวไหมคะ
คิดว่าไหวอยู่
<laughs> ไหวอยู่เหรอ
เราดูเลือกชอบแต่ละคนก็คือสุด
<laughs> แต่ละคน
น่ารักน่ารักครับผม
สุดแต่ละทาง เออถามหนึ่งเรื่อง vlog ที่กับคุณพล
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับคำถามแต่ละคำถามเหมือนพี่พีพีก็ไปไม่ถูกเหมือนกันกับที่น้องถาม
ก็คือน้องขุนพลแบบว่าโตเร็วมาก
อืม
แล้วพี่ก็ตามไม่ทันเลย
เออ
เออ
ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องความลงความรักพี่จะไปตรงไปตอบอะไรเขาได้
เออ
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 ไปตรงไปตอบความลงความรัก
เราไปต่อ เออ
เออเขาบอกว่าเขาหล่อขึ้นเราว่ายังไงเราไม่
ครับผม เขาหล่อขึ้นเขาหล่อขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานกับเขาแล้วแบบเหมือนเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบอีกเคมีนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ารักประทับใจที่แบบได้มีโอกาสร่วมงานกับน้อง
อะไรทำให้รู้สึกว่าเขาโตขึ้นครับ
อืม เออ
น่าจะด้วยประสบการณ์มั้งครับรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาทำงานมาหลายๆงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกล้ามเขาดูใหญ่ขึ้นนิดนึง
โอ้
อ่าเอาสัมผัสมาแล้ว
โห
ไม่ครับมันแบบเห็นด้วยตาเปล่าเลยยังไม่ทันได้โดนเลยก็รู้สึกว่าอุ้ย
อ่าฮะ
อ่า
มันดูแน่นขึ้นแบบ
เออเพราะ
เออ
ตัวใหญ่ขึ้น
เพราะใน vlog เขาจะแบบมารีวิวว่าเออผมเปลี่ยนไปยังไงบ้างผมโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่พีพีตอบไม่ค่อยจะแบบเต็มปากเต็มคำ
เปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้น
อ่า
เออ รู้สึกไงพอภาพมันออกมาหลายคนจิ้นแบบว่าย้อนกลับไปตอนที่เราร่วมงานกันแรก
กลับไปจีน
ก็ดีใจครับที่แบบเหมือนหลายๆคน remind ถึงแบบแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนทุกๆคนแบบให้การ support เพลงนี้ดีมากๆขอโทษละกันครับผมก็รู้สึกว่า ก็ happy มากๆกับ feedback ที่ได้รับมาครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้แบบเหมือนได้ไปเที่ยวกับน้องขุนพลด้วยแล้วก็ได้พี่ยงกลับมากำกับ MV ตัวนี้ให้ด้วยครับ
คุณพยายาม cap moment ต่างๆเยอะเลยเหมือนกันพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็ไม่รู้สินะ
อา
พี่ก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนะครับผม
อา
อ๋อเหรอ
ใช่เล่นไปตามบทบาท
อ๋อที่ไปวอล์กนี่คือบทบาท
บทบาทเมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดก็คือบทบาท
อ๋อนักแสดงท่านหนึ่ง
ความจริงคือพี่ก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไร
อาพอสั่งคัดแล้วมันก็หยุดเลยอย่างงี้เหรอคะ
หยุดเลย เดี๋ยวเดินออกไปปุ๊บก็เป็นอีกคนแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ออกไปปุ๊บพี่ก็กะว่าจะกลับบ้านไปสวดมนต์เลย
อา ธรรมะธัมโม
อ่ะส่งบทสวดมนต์มาเลยตรงนี้
สาธุเออ <laughs> อาจริงๆเราเห็นน้องๆ
เออ
BUS เองและก็ทุกๆคนเองเขาได้เติบโตในเส้นทางศิลปินเยอะมากๆเลยเหมือนกันพี่เองรู้สึกยังไงบ้าง
โหดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าเห็นน้องๆตั้งแต่รายการ 789 Survival แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆวง BUS วง DICE ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าพอน้องๆได้แบบว่ามา perform จริงๆ ได้มีโอกาสดูน้อง perform ด้วย ได้ไป support น้องๆที่เชียงใหม่มาด้วย ก็รู้สึกว่าน่าประทับใจมากๆ แล้วก็พี่ว่าพี่ภูมิใจในตัวน้องๆมากๆนะครับทุกคนเลย ภูมิใจแทนพี่ยงด้วย ภูมิใจแทนแฟนๆด้วยที่เหมือนว่าเขาได้แบบว่ามาดูศิลปินที่มี passion จริงๆ แล้วก็ทุกๆคนเก่งแล้วก็มีความสามารถครบด้านจริงๆครับ
จริงๆพี่ยงเขาใช้ทฤษฎีเดียวในการสอนนะสอนพีพียังไงหรือสอนวัดอย่างนั้นไหมหรือว่าคนละอย่างเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาสอนยังไง แต่ว่าเขาก็ พี่ว่าทางพี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเคารพในตัวเด็กเสมอ แล้วก็ เขาก็จะให้ space เราในการแบบว่าไม่ว่าจะ input ทุกๆอย่างลงไปในสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะ MV ด้านงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าพี่ยงเขาแบบว่าค่อนข้างฟรีในเรื่องนี้มากมันคงเป็นจุดนี้มั้งครับที่แบบมันเลยทำให้แบบเด็กๆทุกคนแบบว่า enjoy กับการทำงานมากๆ แล้วก็มีผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
มันมีสิ่งที่เขา fix กันไหมคะว่าแบบว่านี่คือคำสอนที่เราควรจะต้องทำเสมอๆในฐานะศิลปินเอง
ที่สิ่งที่ สอนทุกๆรุ่นมาอย่างเงี้ย
เขาก็สอนพี่เยอะนะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยทำ
อา แล้วจำได้ไหม
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
จำได้ไหม
ครับพอจำได้เลือนๆเลย
เหรอ น่าภูมิใจ
น่าภูมิใจ ผลผลิตที่น่าภูมิใจของพี่ยงค่ะ
อ๋อยกไปยกไปยกไปอย่างเงี้ยเหรอ เอาสุดท้ายแล้วอากาศหนาวแล้วยังเหงาอยู่ไหมคะลูก
อากาศหนาวแล้ว ค่อนข้างร้อนนะ
อา
แต่เราใส่ชุดมาให้เกียรติที่เออ
เห็นกรมอุตุบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว
เออ
ประหลาดใจมาก ประหลาดใจมาก แต่ว่า ก็ยังหนาวใจอยู่นิดหน่อย
หนาวหรือเหงา
หนาวด้วยเหงาด้วย
เออมันต้องมีวิธีแก้เหงายังไง
วิธีแก้เหงาเหรอครับ อยู่กับคนที่เรารัก
แต่
อยู่กับครอบครัว
แต่ถ้าคนที่เรารักไม่อยู่จะต้องทำยังไง
สวดมนต์
สวดมนต์
ทำบุญ
เออ
ทำงานเยอะๆ
อา
ผู้จัดการชอบให้รับงานเยอะ
อ่าแสดงว่าเขาดาวนี่ก็คือ
ๆ รับงานเยอะๆ
ทำงาน อา
เขาดาวเหรอครับ จะเล่นกับใครอ่ะ
หรือไปเจอกันที่ต่างประเทศ
งงไปหมดแล้วเนี่ย สรุปเรื่องไหนนะครับ
เรื่องไหนกันแน่
มีที่ต่างประเทศด้วยอันหนึ่งครับผม
อ่า
มีที่สิงคโปร์ครับ แล้วก็ที่ไทยก็มีด้วย แต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่า จะไปขึ้นที่ไหนแล้วก็ขึ้นกับใครครับ
อ่า อยู่ดีก็ไปด้วยอุ้ย
เขาบอกรอติดตามพี่
เออ
เล่นกับบิวกิ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย5 ปีแล้วมั้งกับเธอเนี่ย
เบื่อเหรอทำหน้า
เบื่อแล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเนี่ย
บอกฉันหรือบอกบิวกิน
บอกบิวกิ้น
เออ
รอเคลียร์งานเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเธอ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากกดวันนี้
ได้ครับ ก็ไปกดกันเยอะๆ Lazada 11.11 นะครับผมย้ำแบบโปรโมชั่นกันอีกทีว่า คูปองส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและการันตีความถูกแน่นอนครับ Lazada 11.11 ครับ
นี
ขอบคุณคร่ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ